บูชาสังฆบูชานะคะมหาเตชะวันโต พุทธบูชาธรรมบูชา มหาโภคะโวโหติโรคนาทังประสิทธิมังปุตตะกาโมละเพปุตตังธนกาโมละเพทนังอัตถิกาเยกายะยายะเทวนังปิยตังสุตวาอิติปิโสภควายมราชาโนท้าวเวสสุวรรณโนมรณังสุขังอหังสุขโตนะโมพุทธายะท้าวเวสสุวรรณโนจตุมหาราชิกา ยักขพันตาพัดภูลิโตเวสพุสะพุทธังอะระหังพุทโธ ท้าวเวสสุวรรณโน นะโม พุทธายะเวสพุสะเวสสุวรรณสะคทาวุธังมาประสิทธิมังประสิทธิทังประสิทธิเมเทิน รวยค่ะ รวยไม่รวย รวยไม่รวย เฮงไม่เฮง งวดนี้เอาเท่าไหร่ ร้อยล้านพันล้านค่ะจุดเทียนเลย นะคะเราจุดเทียนเปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดบารมีค่ะขอให้ทุกคนร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะคะ ตั้งจิตอธิษฐานนะคะตอนนี้ครูบาอาจารย์จุดเทียนนะคะดัดตัดเคราะห์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยนะคะทุกคนพูดตามอาจารย์นะคะเวสพุสะ เวสพุสะ เวสพุสะ เวสุวรรณสะ คทาวุธัง ประสิทธิมัง มหาลาพัง ร่ำรวย เบิกทรัพย์ เบิกโชค เบิกลาภ ขอให้เงินเข้าบ้าน เป็นร้อยล้านพันล้าน ด้วยเถินเอาสาธุดังๆค่ะ สาธุ สาธุ รวยๆนะคะกลับที่นั่งได้ค่ะทุกคน
ครับผมเชิญพี่บอลโชติการโรงหล่อนครปฐมด้วยนะครับเชิญคุณปุ้ยณัฐพัฒน์พร้อมคณะสายบุญนะครับเชิญน้องเก่งทัชยะนะครับผม น้องหนูเล็กบูเบอรี่คุณ แม่ มาดามอ้อยนะครับมาดามนิ่มนะครับวันนี้ส่งคุณพ่อมวลและแม่ละครนะครับเป็นตัวแทนด้วยเรียนเชิญด้วยนะครับขอบพระคุณมาดามอ้อยมาดามนิ่มนะครับอยู่ที่นอร์เวย์นะครับวันนี้ส่งคุณพ่อมวลแม่ละครเป็นตัวแทนนะครับ
สำหรับ ท่านใดนะคะที่ยังไม่ได้จุดเทียนด้านหน้านะคะของครูบาอาจารย์ที่เรียกชื่อเมื่อกี้นี้นะคะขออนุญาตนะคะเดินมาหน้าประรำพิธีนะคะในการจุดเทียนเปิดฤกษ์เปิดชัยเปิดบารมีนะคะขอเสียงเพลงคลอสักนิดนึงนะคะซาวเช็คเสียงนะคะขอเสียงเพลงคลอเป็นมหามงคลสักนิดนึงค่ะ ตอนนี้นะคะเราตัดสัพพทุกข์สัพพโศกสัพพโรคสัพพภัยสัพพระเคราะห์เสนียดจันไรให้วินาศสันตุนะคะท่านใดที่มีเคราะห์นะคะขอให้หมดเคราะห์นะคะท่านใดมีสิ่งที่ไม่ดีกำลังจะติดตามตัวนะคะก็ขอให้มลายหายดับสูญสิ้นไปนะคะพรอันใดบารมีอันใดท่านท้าวกุเวรุราชท่านท้าวจตุโลกบาลทั้งสี่อันประกอบไปด้วยท่านท้าววิรุฬหกท่านท้าววิรูปักษ์ท่านท้าวกุเวรและท่านท้าวทัตรสมาประสิทธินับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปนะคะ สาธุสาธุค่ะ เดี๋ยวเราจะขออนุญาตนะคะให้ท่านอาจารย์ก้อนคำเนาะได้มาอยู่ด้านหน้าเนาะสักนิดนึงเนาะ หนูลูกธัญญาลูกลาล่าขามาลูก หนูเล็กขาเชิญค่ะคนสวย จะได้สมพจน์หนูเล็กหนูเล็ก
แล้วไอ้พาน เทียนจุดไว้ตรงนี้เหรอคะ
ถือไว้ก่อนได้ครับ พี่โจครับ น้ำสังไปไหนขวดหนึ่งพี่ ขวดเดียวเหลือเฟือแล้ว
เรียบร้อยค่ะเรากำลังจะสมโภชแล้วนะคะตอนนี้เราตัดทุกข์ตัดโศกตัดโรคตัดภัยนะคะ ให้ทุกมาลายหายไปแล้วเราตัดสิ่งที่ไม่ดีแล้วค่ะเราก็จะถึงขบวนการนะคะในการที่เราจะเบิกโภคทรัพย์ที่แท้จริงค่ะในการสมโภชนะคะปู่เวสสุวรรณเทวราชโภคทรัพย์นั่นเองค่ะอาจารย์นะคะจำเป็นต้องให้ทุกคนค่ะได้ดับสิ่งที่ไม่ดีออกไปก่อนนะคะแล้วเราก็จะใช้เวลาตรงนี้นะคะนั่งกันสักครู่เพื่อส่งไม้ต่อให้กับ อาจารย์ต่อเข็มนาคราชแล้วนะคะ
หนึ่งสอง ครับผมก็ตอนนี้ให้เชิญอาจารย์ต่อก่อนจุดเทียนบูชาสักการะกล่าว
สาธุสาธุค่ะ
ถวายเครื่องสักการะแล้วก็ลำสมโภชนะครับน้องลิต้าน้องบาสนะครับ แล้วก็นำน้องลาล่าธัญญาแล้วก็น้องเก่งนะครับแล้วก็ครูบาอาจารย์ทุกท่านที่จะมาร่วมสมโภชนะครับวันนี้แห่งความรื่นเริงแล้วก็ภาพยนตร์นะครับสมโภชฉาย ไปเรื่อยๆแล้วก็ดึกเราถึงจะเปิดเสียงนะครับตอนนี้ก็ฉายสมโภชไปตั้งแต่ตอนทำพิธีจุดเทียนเชิญแล้วนะครับก็อย่างที่บอกว่าเราอยู่คำชะโนดเรามีพญานาคเป็นหัวใจดังนั้นพญา ท้าวเวสสุวรรณองค์ที่เห็นด้านบนก็จะมีพญานาคเป็นหัวใจนะครับดังนั้น ท่านที่ ได้มานะครับองค์ท้าวเวสสุวรรณนะครับองค์นี้กับที่มหาเทวาลัยจะมีความพิเศษอยู่อีกอย่างหนึ่งก็คือว่าเราจะให้ทุกท่านทุกคนได้ลอดขาของท่านหญิงเข้าด้านซ้ายชายเข้าด้านขวาเวียนเป็นเลข8นาคบาท8 infinity นะครับน้องคณะน้องพักพี่นนท์ด้วยนะครับอย่าลืมนะครับจุดธูปหนึ่งเทียนนะครับ ชื่อที่เรียกไปคุณแม่ละครด้วยนะครับผม สาธุ
อันนี้ก็คุณแพนเค้กเขมนิดเนาะกับคุณแม่ฝากนะคะร่วมเนาะวันนี้เดี๋ยวได้มีโอกาสคงได้ร่วมกันเนาะสาธุค่ะ
อันนี้ ครับผมกับคุณแม่ครับ สร้างองค์ท้าวเวสสุวรรณ เรื่องกันครับสา
เห็นไหมเราได้กำลังบารมีนะคะความร่ำรวยเนาะความเป็นมหาอำนาจและชื่อเสียงอันเป็นโด่งดังด้วยนะคะวันนี้สวยนะคะ
ธุ ครับผม สวยพร้อมลำสมโภชวันนี้นะครับเราต้องบอกก่อนว่า
ผอมด้วย
ครับผมคุณแม่เชิญครับคุณแม่ด้านฝั่งนู้นเลยครับผม
นั่งค่ะ
เหลือแท่งสุดท้ายของคุณแม่พอดีครับคุณแม่เป็นตัวแทนมาดามนิ่มมาดามอ้อยมณฑาทิพย์นะครับอาจารย์แจ็คจุดแล้วอาจารย์แจ็คจุดแล้ว จุดอธิษฐานจิตนะครับแล้วก็ ท้าวเวสสุวรรณจะต่างจากนาคตรงที่ว่า ท่านความบรรเริง เรียกว่าเต็มที่มากนะครับดังนั้นวันนี้เต็มที่มากสำหรับ
ทดสอบ
เมื่อกี้นะคะปู่ ปีราอาโคลุกอีกแล้วนะคะอาจารย์เห็นไหมไม่เป็นตัวของตัวเองเห็นไหมบอกแล้วว่าท่านนะคะก็จะปฏิเสธไม่ได้ค่ะว่าท่านก็บอกว่าอยากให้ลูกท่านได้ครอบเศียรนะคะก็ในระหว่างนี้นะคะเดี๋ยวเราจะให้อาจารย์ต่อนะคะ อัญเชิญนะคะเทวะแล้วให้ทุกคนนะคะที่อยู่ด้านหน้านะคะ ขออนุญาตนะคะเสียงเงียบสัก